สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะพาทุกท่านไป ชม อุโบสถไม้สักนะครับ ที่ว่ากันว่าสวยงามนะครับ ที่วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ คลอง 11 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ก็ถึงทางเข้าวัดป่าเจริญราษฎร์แล้วนะครับ ครับถึงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ครับนี่ก็คือวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ ลำลูกกาคลอง 11 นะครับปทุมธานีนะครับ บรรยากาศรอบๆภายในวัดนะครับ นะครับที่มองเห็นนะครับศาลาไม้สักนะครับ สวยงามมากนะครับ มีทั้งพญานาคนะครับ สัตว์ที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนานะครับ มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้าอุโบสถไม้สักนะครับ หน้าอุโบสถไม้สักนะครับ ก็จะมี บ่อน้ำพุนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ คลอง 11 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ มีสะพานให้เดินข้ามนะครับ ถือว่าสายบุญไม่ควรพลาดนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์ บริเวณสระน้ำหน้า อุโบสถไม้นะครับก็ จะมีปลานะครับ สวยงามนะครับแบกว่ายอยู่นะครับ นะครับ ดูชัดๆนะครับ หน้าอุโบสถนะครับ อุโบสถไม้สักนะครับ สูง2ชั้นนะครับ หน้าบันไดทางขึ้นก็จะมีพญานาคนะครับ แล้วก็ นกหัสดีลิงนะครับถือว่าเป็น สถาปัตยกรรมแล้วก็ประติมากรรมที่สวยงามนะครับ ปลาสวยงามมากนะครับ ที่สระน้ำหน้าอุโบสถไม้นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ สถาปัตยกรรมและก็ประติมากรรมที่สวยงามนะครับ หน้าอุโบสถไม้นะครับ หน้าอุโบสถไม้สักทองนะครับ หน้าอุโบสถไม้สักนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ เป็นอุโบสถ2ชั้นนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เป็นศาลาพระแม่กวนอิมนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ นี่เป็นด้านหลังอุโบสถไม้สักนะครับ ในศาลาให้นั่งพักนะครับ เป็นศาลาในน้ำนะครับ ข้างล่างก็มีปลานะครับ เยอะนะครับ ครับอีกมุมหนึ่งครับของอุโบสถไม้สักนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับอำเภอลำลูกกา คลอง11นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ สวยงามนะครับ สายบุญนะครับ ซึ่งสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ2ชั้นนะครับ ถือว่าเป็นวัด อีกหนึ่งวัดนะครับ ที่น่ามาทำบุญแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ อุโบสถไม้สักนะครับ2ชั้นสวยงามมากนะครับ สายบุญก็ไม่ควรพลาดนะครับ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ อำเภอลำลูกกานะครับปทุมธานีนะครับ นี่คือด้านล่างอุโบสถไม้สักนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ วัดป่าเจริญราษฎร์ ครับนั่นก็คืออุโบสถไม้สักนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ เป็นไม้สักที่แกะสลักนะครับ เป็น สถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ที่วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ อำเภอลำลูกกาจังหวัด อำเภอลำลูกกาคลอง11นะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ